สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดูมอเตอร์ไซค์ โอ้ ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ร้านนี้ศุภวาชแทรคเตอร์ อำเภอ สำโรงทาบนะครับจังหวัดสุรินทร์ ใครสนใจนะครับมาดูก็ ติดต่อเบอร์โทรนี้เลยนะครับ เนี่ยรถมารอบนี้ก็เยอะเหมือนเดิมครับ น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับ
ครับผม
ถอดสเตอร์
ถอดสเตอร์หน้า
ถอดทำไมอ่ะ มีคนซื้อ
ครับ ผมนี่แหละซื้อ
อ๋อ วันนี้มาถอดเอาเองเลย
ครับผม วันนี้
กี่บาทอย่างงี้
ไม่รู้ เราไปถามเฮียของครับ
อ๋อ เนี่ยไม่เอาอันนี้เนี่ยนี่สวย
ในรถผมก็ใส่อยู่ครับ
อ๋อคันนู้นนะเวฟ
ครับ
โอ้โหแสดงว่ามาบ่อยนะมาจากแถวไหนครับ
บ้านอยู่ใกล้นี้ครับ
อ๋อบ้านใกล้ๆโอ้ได้เปรียบเลยเนาะ นะอะไรแต่งมานี่ เสร็จเลย รถเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ต้องมาเลือกเอาแต่ละคันราคาก็แล้วแต่สภาพนะครับ อะไรครบไม่ครบ โซนิกคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยโซนิก คันนี้ก็คนถามมาเยอะนะครับเนี่ยมาดูเอาเลยครับ โทรมาถามได้ นี่ก็โซนิก โซนิกโซนิกโอ้ 3-4 คันเลย นี่ก็โซนิกนะครับ อันนี้เวฟ โอ้ฝาเครื่องชุบด้วยนะครับ เนี่ยไม่ธรรมดา GTO อันนี้เห็น2คันครับ GTO อันนี้เด็ด โครงเขียว เนี่ยมีเครื่องด้วย นี่ก็โซนิก โซนิกอีกแล้ว โซนิกเยอะนะครับ แถวชุดนี้น่าจะมาใหม่นะครับเนี่ยแถวนี้ มีโอ อันนี้ก็โซนิกครับตัวเก่า อันนี้อะไร ไม่แน่ใจครับ VR VRR อันนี้ L หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เด็ดนะครับ ไฟเบอร์ก็แตกแล้วนิดนึง สนใจก็ลองมาดูนะครับ นี่ก็โซนิกนะครับเนี่ย คลิกครับ ให้ดูรวมๆนะครับเยอะไหมครับ เพื่อนๆสนใจครับลองมาเลือกดูนะครับ คลิปนี้ก็จะพาชมส่วนของมอเตอร์ไซค์ ว่า อัปเดตนะครับว่า ประมาณไหนนะครับมีคันไหนเหลือ ก็มองดูแล้วก็เยอะนะครับเนี่ย เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าราคาก็แล้วแต่สภาพนะครับแล้วแต่คัน อันนี้ก็ต้องโทรมาถามเอานะครับ หรือไม่ก็ต้องมาเดินดูเอานะครับเยอะจริงๆเด็ดอีกแล้วครับเด็ดรุ่นใหม่ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะครับลองโทรมาดูนะครับ หรือจะมาดูเอาเองนะครับที่อำเภอ ที่บ้าน อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ อันนี้ก็โครงเด็ด เครื่องก็ยังอยู่นะครับเนี่ย นี่ก็เด็ดครับ วันนี้ตัวใหม่ มาดูได้เลยครับที่นี่ เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ก็มีคนมาถอดอะไรนะครับ เขาก็แยกขายเหมือนกันนะครับอะไร อยากได้ตัวไหนก็มาถอดเอาเลย คันนี้ เทหน้าหรือเปล่านะครับ เนี่ยคันนี้เต็มมากเลย มีแม็กด้วยนะครับ เครื่องก็อยู่ โอ้มี VR ด้วยตรงนี้2คัน สภาพเต็มเลย เนี่ยอะไรครบนะคันนี้2คันเลยครับ อะไรเต็ม ใครสนใจนะครับลองโทรมาดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จัดเป็นระเบียบมากขึ้นแล้ว นี่จะเป็นล้อ แกนโชค มีท่อไอเสีย อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับล้อมาเลือกเอาเลยครับตรงนี้ ให้ดูรวมๆครับ เนี่ยก็ พาดูประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันก็เยอะอยู่ครับ น่าจะดูไม่ทั่วเท่าไหร่ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องมาเดินดูเอาเองนะครับ อยากได้คันไหนรุ่นไหน หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ตามเบอร์นี้เลย ว่ามีรุ่นที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถามราคาได้นะครับ บางคันก็โดนถอดไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็ แฮนหาย สแกมเบิลก็มีครับ แต่ว่าก็ตามสภาพนะครับ ข้างหน้าก็จะมีรถเกี่ยวขายด้วยนะครับจอดอยู่ข้างหน้า แล้วก็รถไถนะครับเยอะแยะเลยมารอบนี้ มีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาดูในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ดูมอเตอร์ไซค์ก่อน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ คันนี้เวฟ110คันนี้สภาพดีอยู่ครับแต่ว่าอะไรหายนะครับไม่ครบ น่าจะโดนถอดไปบ้างแล้ว ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ได้พาดูในส่วนของมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาดู รถเกี่ยวกับรถไถนะครับเนี่ยที่จอดอยู่ข้างหน้า ก็รอติดตามชมนะครับได้ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจ มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับหรือพวกอะไรถอดนะครับก็ จะมาดูหรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามนะครับก็ตามเบอร์นี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ